ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นี้นะคะให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปในชุดที่สองในมาระโกบทที่ห้าข้อยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดก่อนนะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นโรคโลหิตตกมาสิบสองปีแล้ว เธอทนทุกข์ลำบากมากกับหมอหลายคน และสูญสิ้นทรัพย์ที่เธอมี แต่โรคนั้นก็ไม่ได้บรรเทา กลับยิ่งกำเริบหนักขึ้น เมื่อหญิงผู้นั้นได้ยินถึงเรื่องพระเยซู เธอก็เดินเข้าไปในฝูงชนที่มาทางข้างหลังพระองค์ และแตะต้องฉลองพระองค์ เพราะคิดว่าถ้าฉันได้แตะต้องเพียงฉลองพระองค์ ฉันก็จะหายโรค
นั่นคือพระคำของพระเจ้าที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะก็คือความปรารถนาที่แรงกล้าหรือความเชื่อที่รุนแรงหรือความต้องการขั้นสูงก็ว่ากันไป แล้วแต่ที่เราจะเรียกตามบรรยากาศที่เราต้องการแล้วก็ความต้องการที่ค่อนข้างสูงนะคะในมาระโกบทที่ห้าข้อยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดก็ได้กล่าวถึงผู้หญิงคนหนึ่งครั้นผู้หญิงนั้นได้ยินถึงเรื่องพระเยซูเขาก็เดินปะปนกับประชาชนที่เบียดเสียข้างหลังพระองค์และได้ถูกต้องฉลองพระองค์เพราะคิดว่าถ้าเราได้แตะต้องฉลองพระองค์เราก็จะหายโรคนี่คือความปรารถนาที่แรงกล้าสำหรับผู้หญิงคนนี้ในพระคัมภีร์บอกเราถึงเรื่องราวหญิงที่เป็นโรคโลหิตตกทำให้การที่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับโรคนั้นถึงสิบสองปี ทำให้เธอเนี่ยต้องตัดสินใจที่จะรับการรักษาเพราะว่าเธอไม่ต้องการตายแต่เธอต้องการรับการรักษาเธอจะต้องมีความปรารถนาที่จะพบการอัศจรรย์นี่คือความปรารถนาที่แรงกล้าเราต้องการอัศจรรย์การรักษาแบบธรรมชาติผ่านแพทย์ก็ไม่หายแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำให้เธอหายได้เพราะว่าในพระคำของพระเจ้าตอนนี้เธอได้เสียทรัพย์มามากเพื่อที่จะรักษาแต่ว่าก็ไม่หายความปรารถนาที่แรงกล้ามันเกี่ยวข้องกับความเชื่อมันเกี่ยวข้องกับเรื่องเหนือธรรมชาติมันเกี่ยวข้องกับฝ่ายวิญญาณมันเกี่ยวข้องกับการอัศจรรย์ของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเธอจึงตัดสินใจที่จะรับการอัศจรรย์เท่านั้นถ้าพูดแบบซื่อๆของเราก็คือมีพระเจ้าเท่านั้นที่จะช่วยเธอได้เราเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมเราปรารถนาหลายสิ่งหลายอย่างเราก็ไปทำหลายสิ่งหลายอย่างมาแต่ด้วยกำลังของเราเราไม่ได้พบคำตอบเราไม่ได้ตามที่เราไปนั้นแล้วก็ในที่สุดก็ตัดสินใจว่าเอาละมนุษย์ช่วยไม่ได้แต่มีทางหนึ่งที่จะช่วยเราได้ก็คือพระเจ้า เราต้องการการอัศจรรย์ทุกวันเราต้องการอัศจรรย์ในสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้แต่พระเจ้าทำได้ในสิ่งที่ยากแต่ไม่มีอะไรยากสำหรับพระเจ้านางมีความเชื่อมีความปรารถนามีแรงปรารถนาค่อนข้างที่จะสูงส่ง ความปรารถนาที่แรงกล้าที่รุนแรง การที่นางตัดสินใจแบบนั้น นางจึงวางแผน วางแผนที่จะไปแตะชายฉลองพระเยซูคริสต์ เพราะนางมีความเชื่อว่าถ้าได้แตะหายแน่ๆ พบแน่ๆ เจอการอัศจรรย์แน่ๆ เคยมีความเชื่อแบบนี้ไหม นั่นคือสิ่งที่นางปรารถนาเราคนอื่นด้วย ความปรารถนาของเธอเพื่ออิสรภาพสำหรับการรักษาของเธอ ผลักดันให้เธอมีความกล้าที่จะเสี่ยง นางไม่กลัวตายแล้ว นางไม่กลัวใครจะทำอะไรกับนาง เพราะว่านางไม่ฟังเสียงอะไรละ ความปรารถนาของนางก็คือ ต้องการการอัศจรรย์ ต้องการการหายโรค ไหนๆก็จะตายอยู่แล้ว จะมาสนใจอะไร เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย กล้าที่จะเอาพระเยซู กล้าที่จะติดตามพระเยซู กล้าที่จะเชื่อและวางใจในพระเยซู ตายเป็นตาย อยู่เป็นอยู่ นี่คือสิ่งที่นางจะต้องเสี่ยงฝูงชน ทั้งๆที่มีกฎข้อห้าม แต่ด้วยแรงปรารถนาของนางสูงกว่า นางจึงไม่กลัว เพราะนางต้องการการอัศจรรย์ เราเหมือนกันพี่น้อง บางครั้งเราไม่สามารถที่จะให้คนอื่นช่วยเหลือเราได้ เราต้องผลักดันตัวเอง เราต้องมีแรงปรารถนาเอง เราต้องมีความเชื่อเอง ที่เราจะมาพบพระเยซูส่วนตัว ให้พระเยซูเป็นผู้ที่จะรักษาเรา ผู้ที่จะทำการอัศจรรย์ในชีวิตของท่าน เขาเรียกว่าความเชื่อของเราจะไม่เป็นความเชื่อที่มาเฟีย เข้าใจคำนี้ไหมคะ ภาษาอีสานคือเฟียคนอื่น อาศัยคนอื่นเราจะต้องเชื่อเอง และความเชื่อของเรา แรงปรารถนาของเราจะต้องแรงกล้า ความปรารถนานี้เป็นความปรารถนาที่พระเจ้าทรงโปรดปราน เป็นความปรารถนาที่พระเจ้าจะทำการอัศจรรย์ขั้นสูง เพราะฉะนั้นแม้ว่าเราเจอโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าเราจะเจอปัญหาใหญ่ แม้ว่าเราจะเจอสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะ เราต้องการการอัศจรรย์ไหมถ้าเราต้องการอัศจรรย์ เราจำเป็นจะต้องเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว กล้าหาญ มีแรงปรารถนาที่ค่อนข้างจะสูงเสี่ยงเป็น <laughs> ไม่ใช่เสี่ยงตายถ้าเราใช้ความเชื่อ แต่ถ้าเราไม่ใช้ความเชื่อ มีแต่ความกลัว กลัวสิ่งนั้น กลัวสิ่งนี้ แต่ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าของเราทำได้ ขอให้เราที่จะกล้าที่จะเชื่อ กล้าที่จะต่อสู้เพื่อที่จะได้พระเจ้า แล้วการอัศจรรย์จะเกิดขึ้น เอเมนมันขึ้นอยู่กับความปรารถนาของเรา มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความปรารถนาของพระเจ้า พระเจ้าเนี่ยปรารถนาดีอยู่แล้ว พระเจ้ามีพระประสงค์ที่จะให้เราได้รับสันติสุข ได้รับสิ่งที่ดียอดเยี่ยม วันนี้ในพระเจ้ามีทุกสิ่งให้กับเรา ขอให้เรามีแรงปรารถนา ขอให้เรามีความเชื่อว่าพระเจ้าทำได้ทุกสิ่ง และเราต้องการจริงๆ ถ้าเราต้องการพระเจ้าจัดให้ ขอให้เรามีความเชื่อ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนางฮันนาให้คุณสมจิตอ่านนะคะหนึ่งซามูเอลบทที่หนึ่งข้อที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบนะคะ
แล้วเอลีก็ตอบว่าจงกลับไปเป็นสุขเถิดขอพระเจ้าแห่งอิสราเอลโปรดประทานตามคำขอที่เจ้าได้ทูลขอจากพระองค์ และนางก็ตอบว่าขอหญิงผู้รับใช้ของท่านได้รับความโปรดปรานจากท่านเถิด แล้วหญิงนั้นก็ไปตามทางของนาง รับประทานอาหาร และใบหน้าของนางก็ไม่โศกเศร้าอีกต่อไป พวกเขาลุกขึ้นแต่เช้าตรู่นมัสการพระยาเวห์แล้วก็กลับไปบ้านที่รามา แล้วเอคานามีเพศสัมพันธ์กับฮันนาภรรยาของเขา และพระยาเวห์ทรงระลึกถึงนาง และต่อมาเมื่อถึงเวลาที่กำหนด ฮันนาก็ตั้งครรภ์คลอดบุตรชายคนหนึ่ง และนางให้ชื่อเด็กนั้นว่าซามูเอล เพราะนางกล่าวว่าดิฉันทูลขอจากพระยาเวห์
นี่คือความปรารถนาของนางฮันนาต้องการมีลูก ถ้าเราต้องการพระเจ้าทำได้ นอกจากว่าเราจะไม่ต้องการนะคะ เธอรอคอยอยู่หลายปียังไม่มีบุตร ในที่สุดมีความต้องการอย่างแรงกล้า มันจะมีจุดหนึ่งที่พระเจ้าทำการอัศจรรย์ ความปรารถนาอันแรงกล้า ความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ จนกระทั่งนางตัดสินใจว่าเธอต้องการการอัศจรรย์ วันนี้ถ้าเราต้องการการอัศจรรย์ พระเจ้าต้องการความปรารถนาที่แรงกล้า ความหิวกระหาย ความร้อนรน ความกระตือรือร้น อะไรเราก็เจอมาหมดแล้ว อะไรเราก็ผ่านมาหมดแล้ว อะไรเราก็ไปรักษามาหมดแล้ว อะไรเราก็ไปขอมาหมดแล้ว แต่เราไม่ได้รับคำตอบ ลองมาใช้ความปรารถนาที่แรงกล้าสุดๆของเรากับพระเจ้าดูสิ เราต้องการการอัศจรรย์จากพระเจ้าจริงๆไหม ถ้าเราต้องการอย่าท้ออย่าถอยเราจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างก็คือเราจะทำเหมือนผู้หญิงเหล่านี้ ความเชื่อของนางไม่สนใจว่าจะอยู่ท่ามกลางอะไร ใครจะห้าม ใครจะบอกหรือต่อต้านนะนางไม่สนใจละ ไม่สนใจบรรยากาศรอบข้าง ไม่สนใจสิ่งแวดล้อม ไม่สนใจว่าใครจะว่าอย่างไร ใครจะดูถูก ใครจะว่าผิดขนบธรรมเนียมประเพณีนะ นางก็ไม่สนใจ วันนี้ถ้าเราต้องการการอัศจรรย์จริงๆ เราจะไม่ได้สนใจสิ่งแวดล้อม ไม่ได้สนใจบรรยากาศที่ไม่เป็นใจให้กับเรา วันนี้ถ้าเราต้องการการอัศจรรย์ เราต้องมีแรงปรารถนาเหมือนหญิงทั้งสองคนนี้ ก็เรียกชื่อนางว่าหญิงโลหิตตก แล้วก็นางฮันนาที่ไม่มีลูก แต่พระเจ้าได้ทรงทำการอัศจรรย์ เพราะว่านางเนี่ยมีความเชื่อมีความปรารถนาที่แรงกล้าต้องการการอัศจรรย์ เพราะว่ารู้แล้วว่ามนุษย์ทำไม่ได้ แต่พระเจ้าทำได้ จนกระทั่งเธอตัดสินใจว่าเธอต้องการอัศจรรย์ เธอเข้าไปในพระวิหาร โน้มตัวลงต่อพระเจ้าและอธิษฐาน จนเธอได้รับคำตอบ หลายคนคิดว่านางฮันนาเพียงแค่บ่นต่อพระเจ้าเท่านั้นแต่เธอทำมากยิ่งกว่านั้นคือได้ร้องทูลต่อพระเจ้า ให้เหตุผลกับพระเจ้าว่าทำไมเธอควรจะมี และคำอธิษฐานของเธอได้รับคำตอบ เหมือนว่าทำไม่ได้ไม่ยอม ไม่ยอมเลิกลาที่จะพึมพำกับพระเจ้าที่จะอธิษฐานเพราะนางรู้ว่าพระเจ้าทำได้เรามีความเชื่อแบบนี้ไหมว่าเราเชื่อว่าไม่มีใครทำได้มีพระเจ้าเท่านั้นที่ทำได้มีพระเจ้าเท่านั้นที่รักษาเราได้มีพระเจ้าเท่านั้นที่ทำการอัศจรรย์ที่แท้จริงได้เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเชื่อเราจำเป็นจะต้องเชื่อด้วยสุดจิตสุดใจด้วยสิ้นสุดกำลังและความคิดของเราถ้าเรายังไม่สุดเราก็จะต้องรู้นะคะว่าเราจะไม่ได้รับคำตอบแต่ถ้าความเชื่อของเราต้องการการอัศจรรย์ต้องการคำตอบเราต้องมีความปรารถนาที่แรงกล้ามีความต้องการมีความเชื่อด้วยเราต้องมาเช็คดูว่าความปรารถนาของเราแต่ละเรื่องเนี่ยมีความสงสัยอยู่ไหม หรือมีความเชื่อเราต้องการจริงๆไหมความปรารถนาของเราในการเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่เรากำลังเผชิญไม่ว่าจะทางเศรษฐกิจทางด้านการเงินทางสุขภาพร่างกายว่าความปรารถนาที่เราจะก้าวหน้าแต่ละปีแต่ละขั้นความปรารถนาที่เราจะเกิดผลเพื่อพระเจ้าความปรารถนาที่เราต้องการที่จะให้เกิดผลมากยิ่งขึ้นในชีวิตของเราเราทำเองไม่ได้แต่เราต้องมีความปรารถนาที่แรงกล้าและไปที่พระเยซูคริสต์ครั้นผู้หญิงนั้นได้ยินถึงเรื่องพระเยซูคริสต์เขาก็เดินปะปนกับประชาชนที่เบียดเสียดข้างหลังพระองค์และได้ถูกต้องฉลองพระองค์เพราะคิดว่าถ้าเราได้แตะต้องชายฉลองก็จะหายโรคเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะสิ่งแวดล้อมจะไม่เอื้อหรือเอื้อนางก็ไม่สนใจนางสนใจที่พระเยซูคริสต์นางสนใจการอัศจรรย์ที่พระองค์ทำได้นางสนใจในสิ่งที่พระเจ้าทำได้และนางก็มีความเชื่อด้วยว่าพระเยซูเท่านั้นที่จะช่วยนางได้เพราะนางไปหาหมอมาเยอะ เพราะนางเนี่ยไปรักษามาเยอะแล้วนางสิ้นหวังนางหมดทรัพย์นางหมดหลายสิ่งหลายอย่าง แต่สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือการอัศจรรย์เท่านั้นใครที่ทำการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เหลือเชื่อได้ก็คือพระเยซูคริสต์นางจึงเมื่อรู้ว่าพระเยซูมาแถบนี้นางได้ยินกิตติศัพท์ของพระเยซูเราอย่าเพียงได้ยินคนนั้นเป็นคนพบพระเจ้าแล้วก็มาแบ่งปันคำพยานเรื่องนั้นเรื่องนี้ว่าเขามีประสบการณ์กับพระเจ้าในเรื่องเศรษฐกิจในเรื่องการรักษาโรคในเรื่องการอัศจรรย์หลายเรื่องวันนี้ถ้าเรามีความปรารถนาแรงกล้าเหมือนผู้หญิงคนนี้เราก็จะพบการอัศจรรย์เราก็จะหายโรคทั้งๆที่โรคของนางเนี่ยหมอไม่มีปัญญาแล้วหมอหมดปัญญาที่จะช่วยเหลือเธอได้แต่ไม่มีอะไรยากสำหรับพระเจ้าขอให้เรามีความปรารถนาที่แรงกล้าขอให้เรามีความเชื่อแบบสุดจิตสุดใจด้วยสิ้นสุดกำลังและความคิดถ้าเราต้องการการอัศจรรย์เราต้องมีเหมือนที่นางมีพระเจ้าจะทำแน่นอนหลายท่านเลยทีเดียวที่มีประสบการณ์กับพระเจ้า นะในเรื่องนี้มาเป็นพยานมากมายต่อไปเป็นคิวของพวกเรา ต่อไปเป็นคิวของเราที่เราจะนะสร้างประวัติศาสตร์ในการที่เราจะเห็นการอัศจรรย์ เพราะฉะนั้นเรามีพระเจ้าผู้ทรงช่วยเราให้รอด ไม่ว่าจะเป็นโรมบทที่สิบข้อสิบสามถึงสิบห้าให้คุณสมจิตอ่านนะคะ
เพราะว่าผู้ที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะรอด แต่พวกที่ยังไม่เชื่อในพระองค์จะทูลขอต่อพระองค์ได้อย่างไร และพวกที่ยังไม่ได้ยินถึงพระองค์จะเชื่อในพระองค์ได้อย่างไร และเมื่อไม่มีผู้ประกาศเขาจะได้ยินถึงพระองค์ได้อย่างไร และถ้าไม่มีใครใช้พวกเขาไป เขาจะไปประกาศอย่างไร ตามที่มีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าเท้าของคนเหล่านั้นที่นำข่าวดีมาช่างงามจริงๆหนอ
แล้วก็หนึ่งโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบห้า
เพราะว่าในพระคริสต์ถึงแม้ท่านทั้งหลายมีผู้ดูแลสักหมื่นคน แต่ท่านก็มีบิดาเพียงคนเดียว เพราะว่าในพระเยซูคริสต์ข้าพเจ้าได้ให้กำเนิดพวกท่านโดยข่าวประเสริฐ
นั่นคือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องไปด้วยความปรารถนาที่แรงกล้าแล้วก็ไปด้วยความเชื่อ ถ้าเราเชื่อเราจึงแสดงออก เราจึงร้อนรนหิวกระหายกระตือรือร้นแล้วก็ปรารถนาที่จะได้รับเหมือนที่หญิงโลหิตตกเหมือนที่นางฮันนา เขาไม่สนใจสถานการณ์อย่างอื่น เขาสนใจแต่การที่เขาจะพบพระเยซู ที่เขาต้องการการอัศจรรย์ ความปรารถนาของเราจะต้องจดจ่อไปที่พระเจ้าไม่ว่าจะเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ในชีวิตของเราสิ่งหนึ่งที่ทุกคนมีก็คือความปรารถนาที่แรงกล้า เราจะต้องให้สิ่งเหล่านี้แสดงออก ให้พระเจ้าทำการอัศจรรย์ในชีวิตของท่าน เรามีความปรารถนาที่แรงกล้ากันทุกคน แต่เราเอาไปใช้ในสิ่งอะไรอยู่ เอาไปทำอะไรอยู่ วันนี้ถ้าเราต้องการสิ่งที่อัศจรรย์ เราจะต้องเอาความปรารถนาแรงกล้าของเรามาที่พระเยซูคริสต์ และพระองค์จะทำการอัศจรรย์ เราเห็นหลายคนนะคะ เขาต้องการเรื่องนั้นเรื่องนี้เขาปรารถนา มีความปรารถนาที่แรงกล้า บางคนนี่ปรารถนาที่จะไปเป็นดารา เป็นนักกีฬา เป็นนักมวย ปรารถนาที่จะเป็นแบบนั้นแบบนี้ เขาก็ฝึกฝน แล้วก็มีความ ความปรารถนาที่แรงกล้า เขาก็ฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆที่จะเป็นที่จะไปไม่ว่าจะเจอขวากหนามมากมายใช่ไหม หลายคนเนี่ยนะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะคะ ที่จะไปทำงานต่างประเทศ บางคนก็ไปไม่ไม่ถูกต้อง เขาก็ยังมีความปรารถนาที่จะไป เขาไม่กลัวว่าจะถูกจับ เขาไม่กลัว เพราะว่าความปรารถนาของเขาต้องการได้เงิน เขาจึงไปต่างประเทศ เขาต้องต่อสู้กับสภาพแวดล้อมไม่เอื้อ เสี่ยงนะคะ แต่เขาก็กล้าเสี่ยง อันนี้คือยกตัวอย่างให้เราเห็นปัจจุบันทันด่วนเช่นเดียวกันถ้าเราต้องการการอัศจรรย์ที่แท้จริง และต้องการที่จะพบการอัศจรรย์เราจะต้องมีเหมือนที่หลายคนเขามี เขามีความปรารถนาที่แรงกล้า อยากได้สิ่งนั้น อยากได้สิ่งนี้ แต่เขาก็ไม่กลัว เพราะความเชื่อของเขานะมันสุดๆ ความปรารถนาของเขามันสุดๆ วันนี้เราเช็คดูว่าความปรารถนาของเราเป็นเช่นไร เราต้องการเกิดผลจริงๆไหมเราต้องการหายโรคจริงๆไหมเราต้องการสุดจิตสุดใจได้เลยพระเจ้าจะมีสิ่งที่ดียอดเยี่ยมให้กับคนที่มีความปรารถนาที่แรงกล้าที่มีความเชื่อเราต้องกล้าแสดงความเชื่อเราต้องกล้าที่จะเปิดเผยตัวตนของเราแม้ว่าคนอื่นไม่สนับสนุนแม้ว่าคนอื่นไม่ได้สนับสนุนเราในการที่จะเชื่อด้วยซ้ำไป แต่ถ้าเราสนใจในการอัศจรรย์ที่พระเจ้าจะทำเราจะต้องเป็นคนที่กล้าหาญเป็นคนที่มีความปรารถนาเป็นคนที่มีความเชื่อ และเราจึงจะพบการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราตรวจสอบดูว่าความปรารถนาของเราเป็นเช่นไรถ้าเรามีความตั้งใจมีแรงบันดาลใจมีความปรารถนาที่แรงกล้าทุกสิ่งที่เราทำทุกสิ่งที่เราปรารถนามันจะปรากฏขึ้นพระเจ้าทำได้ทุกสิ่งและฉันก็เห็นหลายคนนะคะเอาความปรารถนาของเราไปทำในสิ่งที่ผิดพระคัมภีร์ไปทำบาป อยากจะทำบาปเราก็ดิ้นรนทุรนทุรายไม่มีเงินก็ไปหายืมเขายืมมาทำบาปไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์ซื้อบุหรี่สิ่งเสพติดนะเราเห็นใช่ไหมคะคนเหล่านั้นความปรารถนาของเขาก็มีเหมือนกันปรารถนาที่จะใช้ยาเสพติดใช้สิ่งนั้นสิ่งนี้เขาก็มาบังคับขู่เข็นไปบางทีต้องวิ่งทำผิดกฎหมายขโมยสิ่งของ ปล้นจี้เพื่อจะมีเงินไปซื้อยานี่คือความปรารถนาในด้านเชิงลบความปรารถนาที่มันผิดผิดวันนี้ทุกคนมีความปรารถนาแต่เราเอาความปรารถนาของเราเนี่ยมาที่ที่พระเยซูไหมเพื่อพระเยซูจะทำการอัศจรรย์ในชีวิตของท่านข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะขอพระองค์ให้ความปรารถนาที่อยู่ในชีวิตของเราพระองค์เจ้าค่ะที่จะจดจ่ออยู่ที่พระเจ้าเพื่อเราจะเห็นสิ่งที่พระเจ้าจะกระทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมในชีวิตของเราเราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะล้มเหลวเกิดมาเพื่อที่จะโอ้พระองค์เจ้าค่ะอยู่ในสภาพที่แย่แต่เราต้องการการอัศจรรย์เราต้องการการช่วยกู้ช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าขอพระองค์ปลดปล่อยแรงปรารถนาที่ถูกต้องขอพระองค์ปลดปล่อยแรงปรารถนาที่มาอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่ให้แรงปรารถนาของเราไปในเชิงลบหรือไปทำผิดทำบาปเราต้องการการอัศจรรย์เราต้องการการช่วยกู้ที่มาจากพระเจ้าและเป็นความปรารถนาที่พระเจ้าทรงโปรดปรานด้วยเราขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
ฮาเลลูยา
พระเจ้าอวยพรค่ะ
ครับ
เจ้าขอบคุณค่ะ
ขอท่านอัครทูต
ค่ะ
พี่น้องชายหญิงทุกท่าน
ครับ
บัตรมีช้ามีค่ะ